ขอบคุณขอบคุณหมู่พวกเด้อ ใส่กุ้งมาให้ก้อย คำใหญ่น่ะน้ำ อืม อืม ว่าแล้วมันสิแซ่บ นี่ขนาดมันมีบักกอกเลยพี่น้องถ้ามีบักกอกแซ่บกว่านี้ นี่โดดใส่เข้าไป สวัสดีครับมาพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูเบิ่งใกล้เลย ก้อยกุ้งเด้อพี่น้องเด้อแบบตำ ตำใส่ก้านกล้วย กุ้ง ใส่ลงไป ใส่กุ้งลงไป ตำไปเลย เอาก้านกล้วยตำเด้อพี่น้องเด้อ ตำให้มันแหลกซะก่อนเพราะก้านกล้วยตำเห็นบ่เนี่ยหนวดติดมาเต็มเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย ใส่ก้านกล้วยตำหนวดติดเต็ม ถ้ามาใส่ก้านกล้วย มันปากปากพี่น้องมันกินบ่แซ่บ ใส่ก้านกล้วยตำจัง หนวดมันติดออกมานำ แจ่วกุ้งใส่บักกอกแต่ว่ามื้อนี้บ่มีบักกอกพี่น้องเอ้ยหาซื้อบ่ได้แม่บักกอกก็ได้ อืม สุดยอดอาหารอีสานบ้านเฮา แซ่บๆพี่น้องเอ้ย อืมสากดุดเอ้าพูดล่ะ แบบนี้ละ ขั้นตอนต่อไป พริกป่นหู คือลวงครับวะ มะนาว ใส่ลงไปมะนาวใส่หน่อยหนึงรสกุ้งมันหลายพี่น้อง แซ่บๆกันพ่อน้องออมสมองสุบอนต่างประเทศในประเทศเอา แป้งนัว ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ข้าวคั่วคั่วเอง นี่ใส่ลงไป น้ำปลาแดก ใส่หน่อยพอมีกลิ่น หอมใส่ลงไปนี่ เอา เอาก็คักใส่หลายหอมแดงเพราะว่ามักหอมแดงเดี๋ยวแต่ผู้มักเด้อพี่น้องเด้อผู้บ่มักก็บ่ใส่ ใส่ลงไปง่ายๆ ตามด้วยลูกโดด คนบัดนี้ คนให้เข้ากัน คันเราเอาอ่อนก้านกล้วยตำออกแล้วนี่ หนวดมันอยาก ออกเบิดมันกินง่ายแล้วพี่น้อง ยังไง อืม อืมเป็นแต่เผ็ดแต่ว่า ขาดบักกอกนี่ถ้ามีบักกอกนี่โอ้ย เดี๋ยวบอกอยู่ มีเข่าคักกว่านี้อีก น้ำปลา ใส่หน่อยหนึ่ง เอาละ สูตรนี้คันบ่แซ่บก็ไปหาหมอ อืม ตำกุ้งแจ่วกุ้ง แซ่บๆไปนำเอาพี่น้องบัดเนี่ย มาซิมเบิ้งนำกันอืม ก้อยกุ้งพ่อน้องออมแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ต่างประเทศในประเทศ ไปนำแจ่วกุ้งพ่อน้องออมหรือว่าก้อยกุ้งน่ะแบบ ตำ มาแซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมเนาะก่อนที่กินกัน มันเข้ากันเด้อพี่น้องเนี่ยบักสอละทอกับก้อยกุ้งอ่ะ อืม แซ่บ คำยังไง ขอบคุณขอบคุณหมู่พวกเด้อ ใส่กุ้งมาให้ก้อย คำยังไงน่ะนำ อืม อืม ว่าแล้วมันสิแซ่บ นี่ขนาดมันมีบักกอกเลยพี่น้องถ้ามีบักกอกแซ่บกว่านี้ ลูกโดดใส่เข้าไป ทำยังไงมันไง เอาพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นี่ ช่องซิมเบิงแฟนเพจ ช่องอร่อยแซ่บนัวอีพีหน้าเจอกันไหมครับสวัสดีครับ